พระเจ้าให้ใช้สามร้อยหกสิบวันใช่ไหม พลังงานได้ ใช่บริโภคอาหารน่ะ เจ็ดหมื่นสองพัน มื้อ นับมื้อกันเลยนะถ้าอยู่ครบร้อยปี อ่า นะ เนี่ย โอ้ละเอียดมากเลย สามร้อยหกสิบราตรีอ่ะ นะ สามหมื่นหกพันราตรี บริโภคอาหาร เจ็ดหมื่นสองพัน เวลา บริโภควันละสองมื้อ พระเจ้านับเป็นบริโภควันละสองมื้อเช้ากับเย็นเป็นหลัก คนทั่วไป <laughs>
บางคนแสนบางคนแสนสี่
บริโภคเกินเยอะ คือพูดตั้งแต่สมัย แบบ ท่านยกมาเรื่องของ คนที่มีอายุ หกหมื่น ปีแล้วก็ ศาสดานั้นยังสอนว่าเนี่ย ชีวิตเนี่ยน้อยนิด แล้วนี่เราแค่ร้อยปีนะ <laughs> โอ้โหมันน้อยแสนน้อยนะ อ่านิดเดียวแป๊บเดียว นะ ขนาด หกหมื่น ปีเขายังบอกชีวิตน้อยเลย นะ เพราะยุคก่อนนั้นมันก็ต้อง สามแสน กว่าปีใช่ไหม สามแสนสามหมื่นหกพัน ปี พอมันลดมาเหลือ หกหมื่น เนี่ยมันโอ้โหน้อย อืมนะ ศาสดาก็เริ่มสอนละชีวิตนี้น้อยนัก <laughs> นะ ช่วงอายุ หกหมื่น ปีเนี่ยเด็กหญิงมีอายุห้าร้อยปีจึงควรแก่การมีสามี ห้าร้อยปีนะ จึงเริ่มเหมาะในการมีสามีนะ อาพาธมีแค่หกอย่าง นะ เย็น ร้อน หิวกระหาย ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ แค่เนี้ย นะ อืม เนี่ย <coughs> อาพาธ อืม เมื่อมนุษย์ทั้งหลายอายุ ยืนตั้งอยู่นานมีอาพาธน้อยอย่างนี้ จักแสดงธรรม ให้สาวกฟังอย่างนี้ว่าดูก่อนพราหมณ์ ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็วมีทุกข์มากมีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรทำ ควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ขนาดอายุ หกหมื่น ปียังเตือนกันแล้วนะอืม อ๋อถ้าเรา หกหมื่น ปีเป็นยังไง อยู่กัน ภิกขุทั้งหลายในปัจจุบันนี้เมื่อจะกล่าวโดยชอบก็พึงกล่าวว่าชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายน้อยนิดหน่อยรวดเร็ว มีทุกข์มากมีความคับแค้นมากนะ จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญาควรทำ ควรกระทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มี นะ ภิกขุทั้งหลายในปัจจุบันนี้คนที่มีอายุอยู่ได้นาน ก็เพียงร้อยปีหรือน้อยกว่านั้นบ้างเกินกว่าบ้าง คนที่มีอายุอยู่ถึงร้อยปี กรณีคนมีอายุอยู่ถึงร้อยปีย่อมอยู่ครบสามร้อยฤดู อ่าปีหนึ่งสามฤดู ฤดูหนาวหนึ่งร้อยฤดูร้อนหนึ่งร้อยฤดูฝนหนึ่งร้อย นะ อืมหนาวร้อนฝนอย่างละร้อย คนที่มีอายุอยู่ถึงสามร้อยฤดูย่อมอยู่ครบ หนึ่งพันสองร้อยเดือน ก็สิบสองอ่ะ สิบสองคูณร้อยอ่ะ นะสิบสองเดือนต่อหนึ่งปี ใช่ไหม นั้นเดือนเนี่ยเราแบ่ง ถูกเท่ากัน
เอ๊ะแปลว่าวัน
ใช่
เวลาเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเป็นวันวัน
ก็วันๆเนี่ยวันๆผู้เจ้าจะพูดวันตามอะไรอะ ดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกไง ใช่ไหม อ่าไม่ได้มีนาฬิกา แบบเรานะ อ่า คือใช้อะไรเป็นแกนอ้างอิงอ่ะ อ่าพวกเราตอนนี้ใช้ นาฬิกาเป็นแกนนั้นอ้างอิงแต่นาฬิกาก็มีแกนอ้างอิงของตัวมันเองอีก ก็ต้องใช้หลักการ ที่สุดแล้วหลักการจะ ลงไปถึงระบบดวงดาวอยู่ดี ใช่ไหมอ่า ไม่หนีไปจากนี้ ใช่ไหม ในแกนเพื่อจะอ้างอิงเรื่องของระบบเวลา ว่ามันผ่านไปผ่านไป และระบบของเวลาก็คือระบบของ การเปลี่ยนแปลง นะ ดังนั้นกฎอิทัปปัจจยตาไม่มีพูดเรื่องเวลา เพราะเรื่องเวลาเป็นคำที่สมมุติกันขึ้น จริงๆกฎที่แท้จริงคือกฎแห่งการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่แล้ว นี่ กฎอนิจจังนั่นเองหรือว่าโยคือความเสื่อม นะเนี่ย นี่โหผู้เจ้าลึกซึ้งมากนะ เจาะละเอียดมากนะ เนี่ย พระเจ้าจึงบัญญัติกฎของสังคตะไง ระบบโลกธาตุทั้งหมดเนี่ย สังสารวัฏเนี่ยซึ่งไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวนะ เทวดามนุษย์นะ เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกเนี่ยทั้งหมด อยู่ภายใต้ระบบนี้คือเกิดปรากฏ เมื่อเกิดปรากฏแล้วก็จะมีเสื่อมปรากฏ เมื่อเสื่อมแล้วก็ไม่ได้หยุดเสื่อมแต่เสื่อมเรื่อยๆนะการเสื่อมเรื่อยๆเนี่ยทำให้เมื่อ มันมีการตั้งอยู่เนี่ยมันจะมีภาวะอย่างอื่นเกิดขึ้นตลอดเวลา จึงตรัสว่าเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เหมือนก้อนน้ำแข็งตั้งอยู่เฉยๆมันก็ละลายตลอดเวลาเปลี่ยนแปลง นะ จริงทุกอย่างในโลกเนี่ยเปลี่ยนตลอดนะ อืม แต่เราสังเกตมันไม่ชัดไม่เห็น ก้อนหินบนภูเขา ถูกลมพัดกัดกร่อนไปทีละอนูสองอนูใช่ไหม ร่างกายเราเนี่ยกว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงกว่าผมจะงอกกว่าหนังจะเหี่ยวก็นานใช่ไหม หลายห้าปีสิบปีหลายสิบปี แต่จริงๆพอ เจาะเข้าไปในเซลล์ในอนูที่ นักวิทยาศาสตร์เดี๋ยวนี้ เจาะลงไป ในผิวหนังเรามีการเคลื่อนไหวตลอดไม่มีอะไรอยู่นิ่งเลย ทุกอนูลงไปเจาะ ลงไปถึง ดี เอ็น เอ ละเอียดกว่า ดี เอ็น เอ อีกเจออนุภาคที่เคลื่อนไหวตลอดไม่มีนิ่ง อ่าอ่า นั้น นี่นี่คือลักษณะของวโย <coughs> อ่าคือเสื่อม <coughs> วโยปัญญายติเสื่อมปรากฏ แล้วก็ทิฏฐัสสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่เนี่ยมีภาวะอย่างอื่นปรากฏ คนที่มีอายุอยู่ถึงร้อยปีย่อมอยู่ครบสามร้อยฤดู ฤดูหนาวหนึ่งร้อยฤดูร้อนหนึ่งร้อยฤดูฝนหนึ่งร้อย คนที่มีอายุอยู่ถึงสามร้อยฤดู ย่อมอยู่ครบ หนึ่งพันสองร้อยเดือน นะ นะ หนึ่งพันสองร้อยเดือน <coughs> ก็แบ่งปีละสิบสองเดือนจริงไหม อ่าปีละสิบสองเดือน แล้วก็สิบสองเดือนเท่ากันหนึ่งปี นะ อ่าร้อยปีใช่ไหมก็เอาร้อยมาคูณสิบสองก็เป็นพันสองร้อย อ่าพันสองร้อยเดือน นะ หนาว สี่ร้อยเดือน ร้อนสี่ร้อยเดือนฝนสี่ร้อยเดือน คนที่มีอายุอยู่ถึง หนึ่งพันสองร้อย เดือน ย่อมอยู่ครบ สองพันสี่ร้อย กึ่งเดือน สองพันสี่ร้อย กึ่งเดือน อ่า เท่ากับปักหนึ่งเห็นนะ หนึ่งเดือน มีสองปัก นะก็อุโบสถไง งั้นเดือนหนึ่งมีสองอุโบสถ นะ พระเจ้าให้ไปรักษาอุโบสถ นะ อ่า อย่างนี้ ทุกวันสิบห้าค่ำแห่งปัก นะ พันสองร้อยเดือนเท่ากับ สองพันสี่ร้อย กึ่งเดือน ฤดูหนาวแปดร้อยกึ่งเดือนฤดูร้อนแปดร้อยกึ่งเดือนฤดูฝนแปดร้อยกึ่งเดือน คนที่มีอายุอยู่ครบ สองพันสี่ร้อย กึ่งเดือน ย่อมอยู่ครบ สามหมื่นหกพัน ราตรี นะ สามหมื่นหกพัน ราตรี ก็คือสามร้อยหกสิบวัน คูณกับร้อย สามร้อยหกสิบราตรี คูณกับร้อย เท่ากับว่าพระเจ้าแบ่ง ปีหนึ่งเนี่ยสามร้อยหกสิบราตรี อืม ไม่เดี๋ยวยังเป็นมื้ออีกนะ <laughs> ยังเป็นมื้อ
โอ้เช้าเย็นเลย
อาเช้าเย็นนะ นั้นเนี่ยถ้ากับ สามหมื่นหกพันราตรีนะ ใช่ไหม เนี่ยถ้าเราจะคิดเป็นวัน เราก็เอาไป คูณกับร้อยปี ร้อยปีก็เท่ากับสามร้อยปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบวัน เท่ากับวิทยาศาสตร์คำนวณเกินไปห้าวัน
ห้าวันสิบหนึ่งส่วนสี่
นะ <laughs> ห้าวันเศษหนึ่งส่วนสี่ แล้วมีการปัดเศษของเศษหนึ่งส่วนสี่เอาไป เฉลี่ยตามเดือน ก็เลยทำให้หนึ่งเดือนเนี่ยมีสามสิบเอ็ดวันบ้าง สามสิบวันบ้าง หรือยี่สิบแปดบ้างยี่สิบเก้าบ้างนะ นักคำนวณทั้งหลายก็คำนวณกันอุตลุดหมดเลย นะ อ่าแต่พระเจ้าเอาแบบลงตัวเลย นะอ่า เดือนหนึ่งสามสิบวันไปเลย กลมๆนะ แล้วก็สามร้อยหกสิบวัน ฤดูหนาว หนึ่งพันสองร้อย ราตรีฤดูร้อน หนึ่งพันสองร้อย ราตรี ฤดูฝน หนึ่งพันสองร้อย ราตรี คนที่มีอายุอยู่ถึง สามหมื่นหกพัน ราตรีย่อมบริโภคอาหาร เจ็ดหมื่นสองพัน เวลา หารแล้วเท่ากับทานวันละสองมื้อ <laughs> ทานวันละสองมื้อ ฤดูหนาวก็จะทาน สองหมื่นสี่พัน เวลา ฤดูร้อน สองหมื่นสี่พัน เวลาฤดูฝน สองหมื่นสี่พัน เวลา พร้อมๆกับการดื่มนมมารดาและอันตรายแห่งการบริโภคอาหารในสองประการนั้น อันตรายของการบริโภคอาหารมีดังนี้ คนโกรธย่อมไม่บริโภคอาหาร คนมีทุกข์ก็ไม่บริโภคอาหาร คนป่วยไข้ก็ไม่บริโภคอาหาร คนรักษาอุโบสถก็ไม่บริโภคอาหาร เพราะไม่ได้อาหารจึงไม่บริโภคอาหาร การไม่บริโภคอาหารเพราะไม่ได้อาหารเนี่ยก็เลยไม่บริโภค
อยาก
อาหารไม่ได้ก็เลยไม่มีกินนะ นะเออ อืม ภิกขุทั้งหลายเราได้กำหนดอายุประมาณแห่งอายุ ฤดูปีเดือน กึ่งเดือนราตรีวัน การบริโภคอาหาร และอันตรายแห่งการบริโภคอาหารของมนุษย์ผู้มีอายุร้อยปีด้วยประการดังนี้ นะ <coughs> พวกเราอยู่ในพวกร้อยปีอยู่ อ่าฮะ
ย่นไปหมด
อ่า
ทำอะไร
ใช่ใช่
นั่งก็น้ำลายยืด
ใช่อยู่ครบร้อยนี่
ไม่น่าอยู่
นะ อืม
แปดสิบปลายๆก็โอเคแล้ว
<laughs> พวกอยู่บนโลกมาใหม่ๆก็ยังมีแรงอยู่นะ พอผ่านโลกมานานนานมากก็เริ่มหมดแรงไปนะ อ่า
น้ำลายเอาไม่อยู่
ใช่ หมดกำลังที่จะไปทะเลาะเบาะแว้ง <laughs> หมดเริ่มหมดพิษสงแล้ว อืม ก็เอาแค่ประคองตัวก็จะไม่ไหวแล้ว นะอืม ในพระสูตรนั้นก็ดีนะที่ภูเขาเวปุลละนะ ที่เปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆยุคมนุษย์อายุเท่านั้นปีเท่านี้ปีก็ภูเขานี้ก็เปลี่ยนชื่อไป อ่าอรหันตสัมมาสัมพุทธะก็ นะเปลี่ยนองค์ไป นะ ประสูติขึ้นมาตรัสรู้ปรินิพพานไป แล้วพระเจ้าก็บอกเราในบัดนี้ก็เหมือนกัน นะ อ่าพวกเราพวกเธอก็ ก็เดี๋ยวก็ หายไปนะตถาคตก็ปรินิพพานพวกเราก็จะ ตายไปนะ อืม เนี่ย มันก็ค่อยๆหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆถ้ามาดูอะไรที่เป็นแกนอ้างอิงที่มันอยู่นานๆหน่อยเนาะ ผ่านยุคผ่านสมัยมาผู้เจ้าแต่ละองค์ก็ เกิดมาปรินิพพานไปเกิดปรินิพพานไป เราที่ยังไม่ได้บรรลุธรรมก็ <laughs> หมุนเวียนกันไปเกิดแก่เจ็บตายกันไปนะ ก็หลงไปตาม ปิยรูปสาตรูป <coughs> นะ ก็มหาภูตธาตุสี่ก็เอามา ปรับปรุงเป็น หูเป็นจมูก นะคนนี้มีตาแบบนี้คนนี้มีจมูกแบบนี้มีหูแบบนี้จริงๆก็ มหาภูตธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม นะ แตกสลายก็คืนธาตุตามธรรมชาติ ดังนั้น <coughs> ให้เราเห็นว่า ปิยรูปสาตรูปเนี่ยที่ถูกปรุงแต่งจากมหาภูตธาตุสี่เนี่ย อันเนี้ยผู้เจ้าจึงตรัสว่าเป็นกามภพ นะ เห็นนะ ธาตุมันเป็นที่ตั้งของกาม ดังนั้นธาตุเป็นที่ตั้งของกามเนี่ยโยมเริ่มเจาะรายละเอียดเพิ่มขึ้นแล้ว ตราบใดเมื่อเอามหาภูตธาตุสี่เนี่ย เอามาปรุงแต่ง นะ ก็จะเป็นกามภพ อืม แล้วโยมลองดูพวกรูปภพ พวกนี้การปรุงแต่งจะเริ่มน้อยลง ใช่ไหม พวกนี้ก็เข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานได้ นะ ลดกามสัญญา นะ ลดลดพวกนี้ลง ลดเรื่องปิยรูปสาตรูปลง ก็จะไปเหลือรูปเพียวๆ ไปพอใจในธาตุดิน น้ำไฟลม ยังพอใจในมหาภูตธาตุสี่อยู่ จึงเรียกว่าเป็นรูปภพ ยังไม่หลุดจากรูปไปได้ อ่า พอละไปอีกระดับหนึ่ง <coughs> ก็ ไปเจอธรรมธาตุที่ละเอียด ก็ไปพอใจ ธรรมธาตุที่ละเอียดที่ปราณีตขึ้นที่ไม่ใช่รูปแต่เป็นอรูป เมื่อพอใจในส่วนนี้ สัตว์ผู้นั้นจึงถูกเรียกว่าเป็นอรูปภพ อืม ก็ยังหลุดไม่ได้ใช่ไหม ใช่ อรูปภพ แต่อรูปภพก็มีเกิดก็มีดับ ดับเสร็จก็ลืมละ ลืมละที่ตัวเองเคยวางความพอใจ ในกามภพในรูปภพ นะ อืม นั้นก็เลยสามารถกลับมา ย้อนกลับเข้ามา สร้างอัตภาพเหมือนเดิม ในกามภพในรูปภพได้ต่อไป ก็เป็นการเวียนว่าย หลุดออกมาไม่ได้ นะ ดังนั้นคนที่ได้อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ <coughs> เนวสัญญานาสัญญายตนะพวกนี้ก็ ก็เลยไม่พ้นนรกไง หลังจากสิ้นอายุไข เพราะ ไม่รู้ อุบายเครื่องออกไปพ้น จากสังโยชน์ห้าเนี่ยตามที่เป็นจริง สักกายทิฏฐิ <coughs> เห็นไม่ครบ ดังนั้นการปล่อยวางรูปเนี่ยโยมจะเห็นได้ว่าปุถุชนก็ปล่อยวางได้นะ แต่ปล่อยวางชั่วคราว ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับจึงเบื่อหน่ายได้บ้าง ในกาย อันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ ใช่ไหมอ่า แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ยไม่มีทาง ดังนั้นถ้า ผู้ที่เวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยยังไม่สามารถ เห็นว่าจิตเกิดดับ ก็จะเห็นก็จะไม่เห็นโทษของจิต ไม่เห็นโทษของสิ่งที่เรียกว่าจิตไม่เห็นอาทินวะ นั้นตราบใดที่ไม่เห็นอาทินวะของสิ่งที่เรียกว่าจิต ก็จะถอน อุปทานจากสิ่งที่เรียกว่าจิตไปไม่ได้ ลักษณะนี้พุทธเจ้าก็จะเรียกว่าเป็นอัตตวาทุปาทาน อุปทานในความเป็นตัวตน ก็มาติด เดี๋ยวจะปล่อย สี่ตัวแรกก็มาติดที่จิตอยู่ดี ทิ้งไม่ได้ พอทิ้งไม่ได้ ก็ถือว่ายังมีเชื้อ เพราะยังพอใจจิตอยู่จิตก็ไปตั้งในอารมณ์ต่างๆต่อไปณเวลาหนึ่งก็ต้องพอใจในอารมณ์ที่จิตไปตั้ง อยู่ดี ต่อไปนะ <coughs> ก็เข้าไปยึดใหม่ ดังนั้นตราบใดความสำคัญมั่นหมายว่าฉันมีอยู่เนี่ย ของฉันก็จะตามมา ไม่ช้าก็เร็ว อ่า เนี่ย เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นการแบ่ง แบ่งภพของพุทธเจ้าว่าอ๋อความละเอียดของท่านเนี่ยท่านแบ่งอย่างนี้ อืม แล้วก็จะเห็นว่าทำไม ผู้ที่ได้ สมาธิระดับอารูปถึงยังต้องกลับมาอีก ว่ายังติดอยู่ตรงมุมจิต นะ และยังพอใจในส่วนที่เป็นอรูป นะ ตัวนี้ทั้งหมดพุทธเจ้าจึงเรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์นะ นั้นโยมจะมองไปที่เรื่องของสักกายทิฏฐิ ได้อีกว่าสักกายทิฏฐิคือต้องเห็นครบห้าตัว ถึงจะแตะโสดาบัน อ่า ดังนั้นถ้าไม่เห็นหรือเห็นไม่ครบห้าตัว ก็ไม่ได้ ก็ยังเป็นปุถุชนอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นสักกายทิฏฐิเนี่ย ก็ต้องเห็นครบห้าตัว แต่เฉพาะในส่วนทิฏฐิ คือความเห็น อ่า เนี่ย ยากที่จะเข้าใจตรงเนี้ย เป็นเฉพาะด้านความเห็นเท่านั้นแต่ต้องห้าตัว ถึงจะเรียกว่า กระแส นะ ตกกระแส หรือแตะ หนทางแตะเส้นทาง เป็นโสดาบัน นะ <coughs> ซึ่งจะเห็นครบห้าตัวก็ต้องเห็นอาทินวะครบทั้งห้าตัวเลย นะ แต่ยังปล่อยไม่ได้ ยังวางไม่ได้ไง แต่วางได้แค่ทิฏฐิ วางได้แค่ทิฏฐิ ดังนั้นข้อที่หนึ่งจึงถูกเรียกว่าสักกายทิฏฐิ ทิฏฐิที่เป็นสักกายะ สักกายะสักกายันตะคือความถือว่าตัวเราของเราทิฏฐิ ที่ถือว่าเป็นตัวเราของเรา ซึ่งจะมีอยู่ห้าธาตุ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือหกอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ นั้นความเป็นโสดาบันก็ จะว่ายากก็ยากนะ จะว่าไม่ยากก็ไม่ยากครับมีมุมยากของมันอยู่อืม
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ ขอเรื่องสักกายทิฏฐิเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้การละวางความเห็นในทิฏฐิของของขันธ์ทั้งห้าที่เป็นสักกายะเนี่ย
อือฮึ
ต้องต้องวางถึงขนาดไหนครับอาจารย์ วางในความรู้ที่ว่ามันมีอยู่ทั้งห้า แล้วต้องเข้าไปเห็นถึง รสอร่อยของมัน เห็นถึงโทษของมันด้วยพร้อมทั้งนิสรณะด้วยไหมครับ
โทษ และเห็น นิสรณะ และที่สำคัญคือนิสรณะนี่สำคัญเลย
ครับ ก็คือ
เพราะเพราะอาทินวะนี่บางทีก็ก็เห็นกัน
ครับ
เหมือนปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็เบื่อหน่ายได้บ้าง
ครับ
ในมหาภูตะทั้งสี่
ครับ
แต่ไม่เห็นนิสรณะนั้นตัวนิสรณะจะมาใช้กับโอรัมภาคิยสังโยชน์ ห้าตัว
ครับ
เบื้องต่ำ
ครับ
อ่า
อันนี้ก็ก็เหมือนที่ตรัสไว้ในพระสูตรที่อุปมาเด็กเด็กอ่อนนอนหงาย
ใช่
ใช่ไหมครับ ที่ว่า
ใช่
ถึงมันไม่มีสังโยชน์โผล่ขึ้นมาให้เห็นตอนนั้นก็ตามเนี่ยแต่มันไม่มีความรู้ในการที่จะจะละได้
ใช่
ไม่ทราบถึงนิสรณะ ไม่ทราบอุบายอันเป็นเครื่องออก
ใช่
เพราะฉะนั้น
ใช่
ก็ไม่มีโอกาสที่จะทิ้งได้
ใช่
แม้สังโยชน์ไม่ปรากฏณขณะนั้น แต่มันมีอยู่
มีอยู่
ยังคงมีอยู่และพร้อมที่จะเจริญงอกงามขึ้นมาได้
ใช่
นั่นคือนัยยะของพระสูตรนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ครับครับขอบพระคุณครับ
ใช่ นะ เนี่ย เราจะเชื่อมโยงกันไปได้หมดเลยแล้วแล้วเราจะเข้าใจ คำว่าสักกายทิฏฐิละเอียดขึ้น นะ เข้าใจคำว่ากามภพชัดขึ้น เป็นการเอาเอา มหาภูตธาตุสี่มาปรุงแต่ง และจะเริ่มเข้าใจ คำว่า วิโมกข์ชัดขึ้น ว่าเห็นรูปงาม ก็รูปงาม วิโมกข์ได้ยังไง แต่ไม่ใช่ รูปอันเกิดจากการปรุงแต่ง แต่เป็นมองแค่ว่า ธาตุเฉยๆ โยมมองมองความงามของธาตุแค่ ดินน้ำไฟลม โยมพอใจแค่นี้เป็นวิโมกข์แล้ว อย่างเนี้ย แค่นี้ก็พอใจได้แล้วไง อ่า ใช่ไหม แต่พอเอามหาภูตะมาปรุงแต่ง นะ หรือที่พระเจ้าบอกเพศปรากฏ นะอ่า ก็ปรุงแต่งเป็นตาเป็นหู จมูกลิ้นกายมาปุ๊บก็ ยึดลงมาอีก ตรงนี้ก็เลยจัดเป็นกามภพ ขึ้นมา เนี่ย อ่าใช่ ก็ จะเข้าใจไปถึง กุมารหรือกุมารี ที่เล่นเรือนน้อยๆ ที่ทำด้วยดินบ้าง ทำด้วยทรายบ้างเห็นนะ เอาดินเอาทรายมาปั้นเป็นเรือน เนี่ยพวกเราเนี่ยเรือนนะเนี่ย เนี่ยที่นั่งอยู่นี่เรือน อันเกิดจากดินน้ำไฟลมเนี่ย มาปั้นเล่น นะ ตอนนี้กุมารน้อยๆกุมารีน้อยๆก็สัตว์เนี่ย นะสัตว์ผู้มีอวิชชาที่ถูกสมมุติว่าเป็น หญิงเป็นชายขึ้นมา ในกามภพ ก็กำลังใช้ ปิยรูปสาตรูปนี้ไป นะ แล้วก็ยึดมากขึ้นมากขึ้น ดังนั้นถ้ามองแล้วเนี่ยโลกธรรมเนี่ย ถ้าเรายังติดอยู่เนี่ย โอ้มันไกลมากเลยนะ มันอีกไกลต่อการที่จะหลุดออกมา เนี่ย อืม ดังนั้นก็ย้อนไปถึงว่าเอ๊ะทำไม โสดาบันต้อง มีคุณธรรมคือลดการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ใช่ไหม ตั้งไว้ซึ่ง วจีกรรม กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตา คือรูปที่ถูกปรุงแต่งจากมหาภูตะทั้งสี่เนี่ย มันจะเริ่มเฉยๆแล้ว ไม่หวังประโยชน์ตรงนี้ แต่คนที่ยังหวังประโยชน์ตรงนี้คนที่ ปล่อยตรงนี้ไม่ได้ก็จะ เกิดความพอใจไม่พอใจกับ รูป ที่ถูกปรุงแต่งจากมหาภูตะทั้งสี่นี้ แต่คนที่วางได้แล้วก็จะไม่ใส่ใจ นะ ก็จะไม่ใส่ใจก็จะ ไม่ไป เดือดเนื้อร้อนใจ นะ เพราะการแปรปรวนของ รูปที่ถูกปรุงแต่งจากมหาภูตะทั้งสี่ ใช่ไหม มันจะปรุงแต่งไปสรรเสริญมันจะปรุงแต่งไปนินทามันก็ มันก็แค่รูปที่ถูกปรุงแต่งจากธาตุทั้งสี่ขึ้นมา อย่างนี้ นั้นความ ความวางเฉย มันก็จะมีมากขึ้น ความวางเฉยมีมากขึ้น แต่ในความที่ยังวาง มหาภูตะทั้งสี่กับวางส่วนอรูปไม่ได้ ก็ยังมี ความพอใจไม่พอใจ ในส่วนของ รูป มหาภูตธาตุสี่ กับอรูป จึงทำให้เขายังต้องไปเกิดในรูปภพกับอรูปภพอยู่ อืม โอ้เท่ากับว่ามันมีกับดักให้เราเกิดอีกมากมายเลยนะเนี่ย ในสังสารวัฏเนี่ย เราคิดว่าเราวางนั่นโน่นนี่ได้เยอะแล้วนะ ยังมีกับดักที่ละเอียดที่ปราณีตขึ้น นะให้เราไปติดนะ อืม